สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Siam Legal กลับมาพบกับพลอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับประเภทวีซ่าต่างๆของแคนาดา และแนะนำขั้นตอนในการขอวีซ่าเหล่านั้นกันค่ะ แคนาดามีวีซ่าหลายประเภทสำหรับวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันค่ะ ตั้งแต่การเยี่ยมชมและเรียนต่อไปจนถึงการทำงานหรือการพาครอบครัวมาอยู่ด้วย การเลือกวีซ่าที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้กระบวนการสมัครเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ แคนาดามีวีซ่าหลายประเภทที่ออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน นี่คือภาพรวมของประเภทวีซ่าที่พบบ่อยที่สุดค่ะ วีซ่าท่องเที่ยว วีซ่านี้เหมาะสำหรับการเดินทางสั้นๆ อนุญาตให้คุณอยู่ในประเทศได้สูงสุดถึง หนึ่ง ปีค่ะ แต่จะอยู่ได้ไม่เกินครั้งละ หก เดือนนะคะ ใบอนุญาตการศึกษา อนุญาตให้คุณอยู่ได้ตลอดระยะเวลาของหลักสูตร และในบางกรณีคุณสามารถขยายเวลาอยู่หรือเปลี่ยนไปเป็นใบอนุญาตทำงานหลังจากเรียนจบแล้วได้ด้วยค่ะ ใบอนุญาตทำงานทำให้คุณอยู่และทำงานที่แคนาดาได้ตามระยะเวลาที่กำหนด และยังมีตัวเลือกให้ขยายเวลาอยู่ หรือเปลี่ยนแปลงเป็นสถานะถาวรได้ด้วยค่ะ วีซ่า Express Entry ถ้าคุณตั้งใจจะย้ายไปอยู่ที่แคนาดาถาวร ระบบ Express Entry เป็นตัวเลือกที่นิยมค่ะ ระบบนี้จะประเมินผู้สมัครตามปัจจัยต่างๆ เช่นอายุ การศึกษา ประสบการณ์ทำงาน และความสามารถด้านภาษา วีซ่าสปอนเซอร์ครอบครัว ถ้าคุณมีสมาชิกในครอบครัวที่เป็นพลเมืองแคนาดา หรือผู้อยู่อาศัยถาวร พวกเขาสามารถช่วยสปอนเซอร์ให้คุณได้ วีซ่าธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการและนักลงทุนค่ะ เพื่อให้คุณตั้งตัวหรือขยายธุรกิจในประเทศเพิ่มได้ค่ะ นี่คือคู่มือขั้นตอนการสมัครวีซ่าของแคนาดาที่เข้าใจได้ง่ายๆค่ะ ขั้นแรกคือคุณต้องเลือกประเภทวีซ่าให้ตรงกับแผนของคุณ ว่าคุณต้องการเที่ยวระยะสั้นๆ ทำงาน เรียน หรือการพาครอบครัวมาอยู่ด้วยกัน จากนั้นตรวจสอบข้อกำหนดคุณสมบัติที่คุณต้องมีค่ะ เพราะวีซ่าทุกประเภทมีข้อกำหนดเฉพาะ ซึ่งอาจรวมถึงการตรวจสุขภาพ หลักฐานทางการเงิน และบางกรณีก็อาจต้องมีความสามารถทางภาษาด้วยค่ะ ต่อไปจะเตรียมเอกสารที่จำเป็น เช่น หนังสือเดินทาง หลักฐานการเงิน ผลตรวจสุขภาพ และเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับประเภทวีซ่าของคุณ แล้วจึงยื่นคำร้องออนไลน์ โดยสร้างบัญชีในเว็บไซต์ตรวจคนเข้าเมืองของแคนาดา กรอกแบบฟอร์มขอวีซ่า อัปโหลดเอกสารของคุณ และชำระค่าธรรมเนียมการสมัครให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็รอการพิจารณา เวลาในการพิจารณาอาจแตกต่างกันไป ดังนั้นให้ติดตามสถานะการสมัครของคุณเป็นระยะระยะค่ะ วีซ่าบางประเภทอาจมีการขอให้ผู้สมัครไปสัมภาษณ์ หรือให้ข้อมูลชีวมิติที่ศูนย์สมัครวีซ่าค่ะ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว คุณจะได้รับผลการพิจารณาทางอีเมล และคุณสามารถเดินทางตามวันที่ระบุในวีซ่าได้เลยค่ะการสมัครวีซ่าของแคนาดาฟังดูง่าย แต่ก็มีปัญหาที่สามารถพบได้บ่อยเหมือนกันค่ะ เรามาฟังกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เอกสารไม่ครบหรือข้อมูลไม่ถูกต้องค่ะ จึงควรตรวจสอบใบสมัครของคุณให้ดีก่อนยื่น เพราะอาจทำให้วีซ่าถูกปฏิเสธได้ค่ะ คุณไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณมีเงินเพียงพอที่จะสนับสนุนตัวเองระหว่างที่อยู่ในแคนาดา คุณไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณมีทรัพย์สินหรือความผูกพันในประเทศไทยพอที่จะเป็นแรงจูงใจให้คุณกลับมาจากประเทศแคนาดา มีประวัติอาชญากรรมหรือปัญหาสุขภาพ เพราะอาจมีผลต่อการอนุมัติวีซ่าของคุณ เพราะแคนาดามีข้อกำหนดด้านสุขภาพและพฤติกรรมที่เข้มงวดค่ะ การถูกปฏิเสธวีซ่าครั้งก่อน อาจมีผลต่อการสมัครครั้งปัจจุบันของคุณค่ะ ควรจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และเตรียมเอกสารรองรับเพิ่มเติมค่ะ ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขวีซ่า วีซ่าทุกประเภทมีเงื่อนไข เช่น ต้องเรียนต่อเนื่อง หรือมีข้อจำกัดเกี่ยวกับการทำงาน ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเหล่านี้ อาจทำให้วีซ่าของคุณถูกยกเลิกได้นั่นเองค่ะ การมีวีซ่าของแคนาดาจะเปิดโอกาสหลายอย่างให้กับคุณค่ะ ช่วยเสริมโอกาสในอาชีพของคุณได้มากขึ้นค่ะ สามารถนำไปสู่การเป็นผู้อยู่อาศัยถาวร ทำให้คุณสามารถตั้งถิ่นฐานในแคนาดาได้ค่ะ และสุดท้ายคุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ เพราะแคนาดาถูกจัดอันดับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุด ด้วยสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสะอาดและเป็นมิตรค่ะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือในการสมัครวีซ่าของแคนาดา Siam Legal พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณค่ะ เพราะเรามีทีมงานที่มีความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับวีซ่าแคนาดาโดยเฉพาะ ซึ่งจะทำให้คุณได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น และลดความเสี่ยงต่อการเกิดข้อผิดพลาดให้น้อยลง สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าเพิ่มเติมในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ